สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านใจใส่พลังบวกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าจะคุยกันเรื่องอะไรนะคะ หัวใจก็ไปหยิบล้วงๆมาจากกล่องที่วาดไว้นะคะ เดี๋ยวขอดูภาพรวมแล้วกันค่ะนะคะ ก็เป็นรูปของเอ่อคนที่มีความสดใส ใส่หน้ากากนะคะ ผลิใบ ความอดทนจนเป็นผลนะคะ การต้องการที่มีแสงแดดส่องถึงหรือมีแสงให้เรานะคะ อดทนภาคเพียรพยายามนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นใหม่ในทุกวันค่ะ เอ่อ พยายามเป็นภาพของการเหมือนแบบฝึก visualization ในการเห็นภาพในใจนะคะ แล้วก็ร้องไห้ค่ะ แล้วก็เอ่อต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ เออ ไม่มีรูปผู้ชายอีกแล้ว <laughs> แปลกไหม วันไหน ก็อันนี้ก็แปลว่า เอ่อ เดี๋ยวเราต้องร้อย ร้อยเรื่อง เป็นเรื่องที่เป็น น่าจะเป็นความรักตัวเองนะคะ หรือเป็นเรื่องของชีวิตนะคะ ที่ไม่มีความสัมพันธ์กับ กับ กับเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็แล้วแต่ แล้วแต่วันที่เราจะหยิบมานะคะ ค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็ เอ่อ ภาพนี้นะคะ เราเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ให้ความรู้สึกก็คือไม่มีใบนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ย ต้นไม้ที่ไม่มีใบ แต่มันยังเขียวอยู่เนี่ย แปลว่ามันตายไหมคะ มันไม่ตาย มันกำลังผลิใบ อันนี้อันที่หนึ่ง หรือว่าถ้าต้นเนี้ยมันคือต้นพญาไร้ใบ ก็แปลว่าธรรมชาติของมันไม่มีใบ เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่เราเจอ เข้าใจธรรมชาติของสถานการณ์ ธรรมชาติของผู้คน เราจะยอมรับได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่า อย่าเพิ่งตัดสินอะไรตามสิ่งที่เราเห็น แต่ขอให้เรามอง มองให้ลึกถึงธรรมชาติตรงนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ ทีนี้บางคนเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่า เอ่อ เห็นอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ ก็ทำไมคะ ร้องไห้ ยอมยกธง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยอมแพ้ซะละ อย่างเงี้ยนะ ซึ่ง ซึ่งก็เหมือนมีจิตใจที่เหมือนเป็นขนมเปียกปูน หรือขนมลืมกลืน หรือขนมชั้นที่แบบอ่อนยวบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมให้โดนรับประทานนะ พูดแล้ว พูดแล้วชอบทานขนมนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูสภาพจิตใจของเรา ถ้าเราเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ย เวลาที่เราเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา อย่างเช่นแหมเราก็อยากจะเห็นว่าต้นไม้มันก็ต้องปลูกแล้วมันก็ต้องมีใบ นะคะ หรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกอยู่ทำไมอยู่ๆใบมันร่วงอะไรอย่างเงี้ย หรือบาง บางเรื่องที่เราไม่ ไม่ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่สบอารมณ์ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ย บางคนเนี่ยก็ ก็ถึงกับร้องไห้ ยอมยกธงนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของคนที่เครียดง่ายอะค่ะนะ คนที่ไม่ได้ดั่งใจง่ายๆเนี่ยนะ ถ้าเราไม่ได้ดั่งใจง่ายๆเนี่ย เราก็เครียดง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องฝึกนะคะ ก็ฝึกการเห็นภาพในใจนะคะ เขาใช้ว่า visualization คือการเห็นภาพในใจที่เป็นภาพที่เหมือนแบบ เหมือนเราอยู่ที่ตรงนี้แหละนะ แต่เราเนี่ย เอ่อ ก็นึกไปถึง ต้นไม้ที่ร่มรื่นที่สุด ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด ที่ร่มรื่นที่สุด เห็นภาพที่เรานอนอยู่ใต้ต้นไม้ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสบาย แต่แค่เรานึกแค่เนี้ย แล้วเราก็แบบเหมือนอยู่ในจินตนาการอันงดงามตรงนั้นเนี่ย มันช่วยให้เราผ่อนคลายได้เลยนะคะ อันนี้ให้ถ้ามีโอกาสให้ฝึกทำ เดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ พระอาทิตย์นะคะ มันขึ้นใหม่เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันใดก็ตามนะคะ ที่เราจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค นะคะ วันใดก็ตามที่ชีวิตของเรามันไม่ราบเรียบ อย่าเพิ่งท้อแท้ ท้อได้ แต่ท้อแป๊บเดียวพอ แล้วเดินขึ้นต่อนะคะ มองเป้าหมายของเราให้ชัดเจน แล้วก็ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบ อืม มันจะผ่านความรู้สึกบางอย่างไม่ได้ละ ให้เราคิดถึงพระอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นใหม่ละนะคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ให้ค่อยๆสังเกตตัวเองนะคะ เดี๋ยวพระ เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นใหม่นะคะ ต้นไม้เนี่ยนะคะ ต้นไม้ที่โกรนไม่มีใบเนี่ย อันนี้คือสัญญาณที่ดีเลยนะคะ ผลิใบ เห็นไหมคะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ชอบทำนะคะ คือการเพาะเมล็ด สมมติอาจารย์ทานอะโวคาโดเสร็จใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะเพาะเมล็ด นะคะ ใส่ ใส่ถังเพาะเอาไว้เลยนะ มีดินเพาะปลูกอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เอามันไปฝังเอาไว้นะคะ แล้วก็อีกไม่นานล่ะนะ เดี๋ยวมันก็ขึ้น แล้วก็ อะโวคาโดเนี่ยเพาะง่ายนะคะ เพาะได้สองวิธี บางทีอาจารย์ก็ใส่ลงไปในดิน แต่ถ้าจะเอาให้แน่ๆเนี่ย ก็แช่น้ำ แต่ไม่ได้แช่แบบทั้ง ทั้ง ทั้ง ทั้งเม็ดนะคะ แช่เฉพาะตรงส่วนก้นของมันนะคะ นะ แล้วก็พอรากมันก็จะงอกยาวนะคะ ปลูกในน้ำ เพาะในน้ำเนี่ยก็จะขึ้นได้ง่ายทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการโชว์ความงดงามของรากเนี่ย แนะนำว่าให้เพาะในน้ำนะคะ แล้วต้นมันก็จะแบบว่าผลิออกมาจาก จากเมล็ดเลยนะคะ ซึ่งด้วยความที่มันมีอาหารอยู่ในเม็ดอะโวคาโดเยอะอะค่ะ ต้นอะโวคาโดมันก็จะแบบว่าทะลึ่งพรวดพรวดคือสูงสูงแล้วก็ผลิใบ มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ อยากให้อยากให้ทุกท่านถ้าทานอะโวคาโดแล้วลองลองเพาะดูนะคะ แล้วก็ใบก็สวยงาม เรียกว่าเพาะแล้วก็เป็นแบบตกแต่งห้องไม่ต้องไปซื้อดอกไม้เลยนะคะ หรือว่าถ้าจะปลูกลงในดินก็ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่แบบสูงค่ะ สูงเร็วนะคะ สมมติว่าเราไปวางไว้เนี่ยแป๊บเดียวมันก็สูงนะ ไอ้ความรู้สึก ผลิใบ ความรู้สึกที่มันเป็นต้นอ่อนขึ้นจากเมล็ดเนี่ย อันเนี้ยเราควรจะต้องมองและเข้าใจธรรมชาติว่า เฮ้ย ต้นไม้เมื่อเราเพาะเมล็ดมันผลิได้โตได้ ตัดก็โตได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกต้นจะโตนะคะ บางต้นตัดเราก็ตายนะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็มันก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าจัดสภาพเอื้อเรียบร้อย สิ่งที่มหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเสมอ อุ๊ย มี ผลิออกมางอกออกมานะคะ ตัวเราก็เหมือนกันค่ะ บางทีเราอาจจะบางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าเอาละ ถังแตกนะ เงินจะหมดแล้วเนาะ โกรนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ เข้าใจธรรมชาตินะคะ เข้าใจธรรมชาติแล้วก็ค่อยๆหาทาง แต่ถ้าเราไปเครียดมันทุกวันทุกวันเนี่ย มันทำให้สมองเราคิดไม่ออกว่าเราจะทำยังไงดี แต่ถ้ามองมันอย่างเข้าใจรับรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจธรรมชาติ แล้วเราก็ไปหาทางอื่น สมองเราจะคิดออกค่ะว่าเราควรจะต้องจะต้องทำอะไร แต่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้มันอยู่ในที่ที่แสงแดดส่องถึง หรืออยู่ในที่ที่มันแบบมีคนเห็นน่ะ นะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกอับเฉา รู้สึกไม่ดีนะคะ มีคนเห็นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแบบดังหรืออะไรเงี้ยนะคะ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่มีคุณค่า รวมถึงถ้าน้องคนไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจว่าจะลาออกไหม ถ้างานของเรา มันทำแล้วยังมีคนเห็นคุณค่า มันก็ควรอยู่ค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่เราอยู่ สิ่งที่เราทำ คนไม่เห็นคุณค่าเรา เพ่นค่ะ <laughs> นะ ต้องอยู่ในที่ที่แสงแดดส่องถึง อันนี้เป็นโอวาทธรรมของท่านวอเลยนะคะ ซึ่งท่านได้ อธิบายนะคะ ได้จับใจมาก อันนี้ดีทีเดียวนะคะ อยู่ที่แสงแดดส่องถึง คืออยู่ในที่ที่คนเห็นคุณค่าเรานะคะ หรือว่าอยู่ในที่ที่มีแสง แต่ไม่ใช่หิวแสงนะคะ อันนี้ต้อง ต้องเข้าใจความหมายตรงนี้นะคะ แล้วก็คนที่จะผ่านภาวะ เรื่องราวที่แบบว่า แหม เมื่อไหร่มันจะต้อง ต้องแบบแหมใช้ความอดทนนะคะ ต้องผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ราบเรียบ เหมือนกว่าจะได้มุกเม็ดงามเนี่ยนะคะ หอยเนี่ยก็ต้องทนความระคายเคืองจากทรายในช่วงเวลานานทีเดียวค่ะ กว่าจะได้มุก เม็ดงามสักเม็ดหนึ่ง ความสำเร็จของเราก็เหมือนกันค่ะ เวลาขึ้นภูเขาเนี่ย ภูเขามันไม่ได้ราบเรียบ ตัวเราก็ต้องพร้อม พร้อมทั้งร่างกาย พร้อมทั้งจิตใจ สุขภาพเราก็ต้องดี สุขภาพจิตเราก็ต้องดี ทนแดด ทนอดทนน่ะ มันฝึก ฝึกความอดทน ขันติบารมี อันเนี้ยก็ต้อง ก็ต้องมี ก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ทำจิตใจของเรานะคะ ทำหน้าให้พร้อมใช้ค่ะ ถ้าเรามีความทุกข์นะ ทุกข์กับเรื่องแบบ โอ้โห ตายละ เมื่อไหร่ต้นไม้ไม่เคยมีผลิใบเลย แล้วไม่ไหวแล้วฉันจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ ไม่เอา ไม่คิดเรื่องแบบนี้ มองไปตามธรรมชาติ เดี๋ยววันหนึ่ง ใบไม้มันร่วงได้ วันหนึ่งมันก็ผลิใบได้นะคะ มันก็จะผลิใบได้นะคะ เราทำหน้าให้พร้อมใช้ค่ะ นะ ถ้าเราไปทุกข์หน้าเศร้านะคะ ไปร้องห่มร้องไห้ ไปยอมยกธง หน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าไม่พร้อมใช้นะ คิ้วขมวด น้ำตาไหล ร้องไห้ เศร้า เศร้าได้ค่ะ แต่อย่านานนะ แล้วก็ทำในสิ่งที่เราควรทำเพื่อให้มันดีก็คือการมีพลังงานดีๆนะคะ ฝืนๆหน่อยค่ะ แรกๆอาจจะยิ้มไม่ออกหรอกนะ ก็ค่อยๆยิ้ม เคล็ดลับเลยนะคะ ไปดูหน้ากระจกแล้วยกปากขึ้น ยังไม่ต้องยิ้มก็ได้ แล้วก็ยกปากขึ้นลง ยกปากขึ้นลง แล้วเดี๋ยวพอเราขำเราจะหัวเราะได้ ค่อยๆทำนะคะ นี่เป็นแบบฝึกหัด ฝึกยิ้มอะค่ะ นะคะ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ฟังเรื่องตลกบ้างนะคะ อย่าเครียดในทุกวินาทีอะนะคะ พอรู้ตัวว่าเราหน้างอเนี่ย ให้ ให้ยิ้มค่ะนะคะ มีกระจกอยู่ที่โต๊ะทำงานนะคะ ไปดูกระจกบ่อยๆก็ได้ ไม่ใช่เป็นนกหงส์หยกนะ ไปดูว่าหนูหน้างอหรือเปล่านะคะ ถ้าหน้างอคอหักเนี่ยให้ ให้ยิ้มนะคะ จนในที่สุดนะคะ นะคะ จากคนคนหนึ่งที่เศร้าเสียใจเมื่อมีความคิดที่ถูกต้อง มีความคิดที่ใช่นะคะ เข้าใจถึงธรรมชาติ ยอมรับ แล้วก็พร้อมในการที่จะสู้ฝ่าฟันนะคะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นใหม่เสมอ เราก็จะมีความสดใส เราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีเลยนะคะ คือเราต้องมีพื้นที่ของเราเองนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวของเรา ในการที่จะทำให้เรา เขาเรียกว่ามีความสงบใจ ปรับจิตปรับใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปรับเรื่องของ ของคนอื่นมาตลอดเวลานะคะ บางคนเหงาจะต้องโทรไปหาเพื่อน ฝึกอยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสงบใจนะคะ อย่างเช่นการสวดมนต์ เมื่อวานนี้ได้ฟังหลวงพ่อพุธ โห ท่านเทศน์ได้ดีมากนะคะ สวดมนต์เนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าถ้า ถ้าสวดบทยาวๆไม่ได้เนี่ย เอานะโมตัสสะเท่าที่สวดได้ก็ได้ แล้วก็ท่องซ้ำๆวนๆ เห็นไหมคะ นี่เราก็จัดพื้นที่ของความสงบ ทำเถอะค่ะ สวดบทยาวไม่ได้ สั้นๆก็ได้ หรือไม่ได้ก็พุทโธในใจ หรือสิ่งที่เราคำที่เรารู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราต้องมีแบบนี้สร้างความสงบในใจนะคะ สวดมนต์หรือฟัง ฟังคลิปที่พัฒนาจิตใจของเรา ฟังโอวาทธรรมต่างๆ หรือถ้าเราไม่ได้ถนัดแนวนี้เลยนะคะ ฟังเพลงดีๆนะคะ หรือฟังเพลงที่มันปรับคลื่นสมอง อย่างเช่น แคนนอนนะคะ หรืออย่างพวกบาบานำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ มีเพลงหลายเพลงค่ะที่ฟังแล้วรู้สึกจิตใจสงบ อะไรก็ได้ค่ะนะคะ หรือบางแนวเนี่ยเขาก็มีการฟังเสียงระฆังนะคะ ให้ระฆังเนี่ยมันเคลียร์พลังงานเนี่ยก็ดีนะ คือทำอะไรก็ได้ที่เป็นพื้นที่ที่ทำให้จิตใจของเรานั้นสงบนะคะ โอ้วันนี้ไม่ได้หยิบแบบประเมินวง ไม่ได้สุ่มหยิบแบบประเมินวงกลมอะไรสุ่มสุ่มหยิบอันนี้มาดูซิว่าจะมีอะไรล้วงๆ วิธีการก็ไม่ได้สับนะ คือ <laughs> สับไม่เป็น <laughs> ทำตามอย่างนี้นะคะ โอ้อันนี้ก็ไม่ต้องมองทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องมองทุกอย่าง หมายถึงมองคนน่ะนะคะ ถ้ามองธรรมชาติ มองสองตาเลยค่ะ แล้วมองด้วยความเข้าใจและทำความเข้าใจ แต่ถ้ามองพฤติกรรมของคนนะคะ ก็มองด้านดีของเขาค่ะ อะไรที่เขาไม่ดีก็ไม่ต้องไปมองนะคะ เขาก็มีธรรมชาติแบบนั้นนะคะ นะคะ ก็มองเรื่องดีๆ ไม่ใช่โลกสวยนะคะ มองเพื่อให้เราทำใจให้สบายนะคะ เท่านั้นเองค่ะ นี่วาดรูปสวยไหม เวลาทำอะไรดีๆแล้วก็ชมนะ อุ๊ยเส้นสวยมาก นี่เราวาดเองนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ๊ย ดีใจเนาะ เนี่ยเวลาทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ใช่บ้ายอนะ ก็ยอตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ จะบอกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่า คนเนี่ยก็มักจะไปหาว่า จะต้องไปคุยกับคนนั้นคนนี้ จะต้องการกำลังใจจากคนนั้นคนนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ให้กับตัวเราเอง เพื่อนคนนี้ให้กำลังใจตัวเอง ได้สบายๆเลยค่ะ แต่เราอ่ะไม่ค่อยนึกถึงตัวเราว่าเราก็ให้กำลังใจตัวเองได้เนี่ยนะ ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คงได้วิธีการฮีลใจตัวเองนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสอาจารย์ในการทำความดีนะคะ แล้วก็ทำดีละเว้นชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ แล้วก็ติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ